สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี อีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นลูกค้ากันประจำนะครับวันนี้เอา Revo นะครับคันสวยคันนี้นะครับเข้ามาใส่ push start แทนกุญแจสตาร์ทนะครับแล้วก็ทำการนะครับไหนๆก็มาแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับทำการติดหน้าจอแอนดรอยด์มิชิก้านะครับ เอ็ม หก นะครับรุ่น เอ็ม หก แรมหก ROM หกสิบสี่ นะครับติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็ใช้กล้องถอยตัวเดิมนะครับด้วยการแปลง กล้องถอยนะครับ ใช้กล้องถอยตัวเดิมลงที่หน้าจอนะครับแล้วก็ทำการนะครับ เปลี่ยนจากกุญแจเป็น push start ตรงนี้นะครับนะฮะและนี่คือหน้าจอเดิมๆของรถนะครับ และนี่นะครับคือหน้าจอเดิมๆของรถนะฮะ นี่นะฮะ ของ Revo นะครับปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่หัวหน้าช่างโอมนะครับทำการ ติดตั้งหน้าจอนะครับแล้วก็ทำการรีวิวนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Revo นะครับ และทำการติดตั้งหน้าจอ Android มิชิก้าตรงรุ่นนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับสเปคตัวเครื่องตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม หก นะครับก็จะเป็น แรมหก ROM หกสิบสี่ นะครับรองรับซิมการ์ดนะครับลูกค้าที่มีซิมการ์ดที่มีอินเทอร์เน็ตก็ สามารถมาใส่เปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าจะมีการแชร์ hotspot จากโทรศัพท์มือถือนะครับก็ทำได้นะครับ ตอนนี้เราแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับอินเทอร์เน็ต เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับหน้า home ก็จะประมาณนี้นะครับมีเพลงวิทยุบลูทูธ เพลงจาก ยู เอส บี นะครับกับ วิดีโอนะครับถ้าเรามีไฟล์วิดีโอตัวนี้ก็รองรับไฟล์ภาพ โฟร์ เค นะครับที่ให้ภาพละเอียดคมชัดสูงนะครับอ่า control พวงมาลัยก็ สั่งงานได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกล้องถอยหลังกันนะครับ อ่านี่จะเป็นกล้องถอยหลังเดิมนะครับก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับหน้าจอลง ด้านหน้าลงหน้าจอนะครับ อ่าที่สามารถเล่นย้อนหลัง format card ในตัวเครื่องเล่นนี้ได้เลยนะครับแตะหน้าจอครั้งหนึ่งอ่า ดูไฟล์ย้อนหลังนะครับก็สามารถเลือกดูได้นะครับช่วงเวลาไหนก็จะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ แอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับที่เราโหลดไว้ให้นะครับก็จะมี Look ที วี นะครับเป็นทีวีออนไลน์ Google Map Netflix YouTube นะครับลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับตัวนี้รองรับระบบ Apple CarPlay จากโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ ก็คือเป็นการเสียบสายผ่าน ยู เอส บี ตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ อันนี้จะเป็น list รายการสดนะครับ
ที่ไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว
ขยายจอใหญ่ช่องรายการก็สามารถเปลี่ยนได้ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกต่อการค้นหาครับง่ายนะครับ
กลัวน้อง
ไปลองเป็น YouTube ก็ให้ภาพละเอียดคมชัดมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการแบ่งสองหน้าจอนะครับ ก็ทำได้นะครับ ถ้าลูกค้าที่อยากดู YouTube ไปด้วยแล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยนะครับอันนี้เราจะไปลองแยกหน้าจอกันนะครับ ลากมาเลยด้านซ้ายนะครับเป็น Google Map อีกด้านหนึ่งเราต้องการเป็นแอปไหนก็แตะขึ้นมาได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้สองหน้าจอนะครับสามารถ control ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับเลือกเส้นทางไปแล้วก็ดู YouTube ไปด้วยได้นะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจหน้าจอ Android มิชิก้านะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ